ก็มีจุดเด่นจุดไฮไลท์ก็คือถ่ายรูปใต้สะพานพระรามเก้าครับ ตรงนี้ครับพี่น้อง โอ้สวยงามเส้นใหม่เส้นเก่าอลังการมากๆโอ้ชาวต่างชาติอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้องนี่ เพิ่นปูสาดไว้เล่น เพราะว่าช่วงนี้ฤดูฝนเพิ่นก็เลยได้ปูสาดนะครับ ว้าวสิได้วิวสวยๆงามๆจริงๆครับ สวยงามยามแลงครับพี่น้อง เห็นแล้วตกตะลึงนะครับ สร้างขึ้นนาได้ไงครับพี่น้องเบิ้งเบิ้ง ป๊อดอะไรจะขนาดนี้ ก็เห็นอีกสะพานนะครับแต่ว่าตรงนี้ป๊อดจะสวยงามยามแลงจริงๆครับ แต่ว่ามื้อนี้ท้องฟ้าอาจสิ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแหน่จักหน่อยนะครับก็เห็น กว้างมากๆแม่น้ำเจ้าพระยาครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี baokileng channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ท่านนี้บ่าวกิแหล่งอยู่ที่นะครับพี่น้องถนนพระรามสามนะครับบ่าวกิแหล่งสิมาอัปเดตความสวยความงามของ สวนสาธารณะใต้สะพานพระรามเก้าให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ว่าสิสวยงามขนาดไหนว่า สิมีแต่คนไทยหรือว่าต่างชาติก็มาบ่สวนสาธารณะแห่งนี้นะครับเพราะว่าบ่าวกิแหล่งเคยไปอัปเดต สวนสาธารณะเบญจกิติแบบนี้นะครับพี่น้องก็บอกว่า ชอบนะครับหลายคนก็ชอบถ่ายธรรมชาติให้รับชมนะครับเพราะว่า จุดใจกลางเมืองก็มีธรรมชาติแบบสวยๆงามๆนะครับต่างชาติก็ชอบมากนะครับสำหรับสวนสาธารณะเบญจกิตินะครับ ตอนนี้บ่าวกิแหล่งก็สิมาอัปเดตสวนสาธารณะสะพานพระรามเก้านะครับเอาไปเบิ่งนำกันว่าสิสวยสิงามส่ำใดครับ ขณะนี้ขณะนี้กับเวลาประมาณหกโมงครึ่งนะครับพี่น้อง ทั้งนี้นะครับก็เป็นถนนพระรามสามกับ ความสวยความงามของสถานที่แห่งนี้นะครับพี่น้องก็สังเกตได้นะครับสายไฟยังบ่เอาลงดินเถื่อนะครับยังบ่เอาลงดิน ยังบ่หมดนะครับแต่ตัวหน้าไปท่าน เริ่มเอาลงแล้วนะครับพี่น้อง ตรงนี้นะครับแยกนี้นะครับก็เป็นแยกพระรามสามรัชดาภิเษกครับ ก็ถือว่าถนน โอ้เจริญมากๆครับพี่น้องใครมาเห็นครั้งแรกตกตะลึงครับเบิง สะพานลอยก็มีนะครับสะพานรถก็มีซ้อนกันสามสี่สั้นนะครับสูงมากๆสำหรับสะพานพระรามเก้านะครับ อันนี้นะครับพี่น้องก็คือสิไปสะพานกรุงเทพนะครับหันหน้าไปทางนี้ก็ออกไปทางวงเวียนใหญ่หมดเลยนะครับ แต่ว่าเพื่อบรรเทารถติดเพิ่นก็ได้ทำสะพานลอยขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่ก็คือถนนพระรามสามนะครับก็เลี้ยวเข้ามานี่ก็สิเป็นสวนสาธารณะนะครับ เฉลิมพระเกียรติ เห็นบอกครับพี่น้องป้ายมันอยู่นั่น ป้ายอยู่ตรงนู้นนะครับ สวนสาธารณะนะครับทุกคนนะครับสามารถมาเที่ยวมาเล่นมาชมสวนแห่งนี้ได้นะครับเข้าฟรีนะครับพี่น้องทุกชาติเลยนะครับ เข้ามาก็เห็นมอเตอร์ไซค์เต็มอยู่นะครับ แต่บอกพี่แหลงสิพาพี่น้องไปชมวิวทางนั้นว่าสิสวยงามส่ำใดนะครับ หลายคนก็เคยอาจสิเคยมานะครับ สำคัญก็อยากนำเสนอให้พี่น้องทางบ้านหรือว่าต่างจังหวัดได้เห็นบรรยากาศเมืองกรุงนำกันนะครับ เมืองกรุงแต่เพิ่นก็มีสวนสาธารณะนะครับ เรียกว่าธรรมชาติร่มเย็นนั่นแหละครับ ตรงนี้ก็สิมีร้านขายของพร้อม อ๋อตรงนี้นะครับเพิ่นก็สิประกาศนะครับบ่ให้มีการ ระเบียบในสวนนะครับ มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษา พม่าด้วยนะครับพี่น้องนาซี แรงงานก็หลายนะครับมาสวนที่นี่นะครับเป็นชุมชนที่ว่า เพิ่นทำไว้เพื่ออะไรนะครับพี่น้อง เข้ามาพื้นที่บอกได้เลยนะครับพี่น้องแบบเขียวขจีมากๆครับธรรมชาติร่มเย็นดีครับ โอ้มองไปทางนั้นงามหลายครับสะพานพระรามเก้า แต่ว่าพื้นที่สวยมากๆครับตรงนี้นะครับมีที่ ทิ้งขยะด้วยนะครับขวดพลาสติกแม่นทิ้งบนนี้นะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นถังขยะนะครับคนไทยเขาจะบ่ทิ้งขยะนะครับ สะทรายนะครับทิ้งขยะเป็นที่นะครับมีไว้ให้นักท่องเที่ยวนะครับ สำคัญนะครับพี่น้องมีห้องน้ำสาธารณะด้วยตรงนี้ครับ ว้าว มีแบบนี้ด้วยนะครับพี่น้องครบทุกอย่างเลย มีทางที่ที่ทิ้งขยะแล้วก็ห้องน้ำสาธารณะด้วยนะครับ บ่แกล้งที่พาพี่น้องเดินไปทางที่ว่า แม่น้ำเจ้าพระยานะครับชมตลิ่งตรงนั้นว่าสิสวยงามขนาดใดครับ คนมาเดินนะครับพี่น้องยามแลงนี่หลายหลายนะครับ หกโมงแลงแล้วกำลังเริ่มทยอยมานะครับ เป็นลมเย็นดีมากๆนะครับแต่ว่าตรงนี้บ่มีจักจั่นนะครับวันนี้แถวสวนเบญจกิติแม่นจักจั่นหลายนะครับเราก็แหล่งเคยไปครับ แต่ตรงนี้รู้สึกว่าเงียบๆนะครับพี่น้อง สมกับสวนสาธารณะจริงๆนะครับบรรยากาศแบบ เงียบมากๆครับ โอ้แต่หลายคนก็มาถ่ายรูปตรงนี้นะครับ ใต้สะพานพระรามเก้าครับ เมืองไทยนี่บอกได้เลยนะครับพี่น้องสวนสาธารณะเยอะมากๆกรุงเทพครับ แต่ละที่นี่สวยงามไม่แพ้กันเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีจุดเด่นจุดไฮไลท์ก็คือถ่ายรูปใต้สะพานพระรามเก้าครับตรงนี้ครับพี่น้อง โอ้สวยงามเส้นใหม่เส้นเก่าอลังการมากๆเส้นใหม่น่าจะเป็นสะพาน สะพานขึงบ่ครับพี่น้อง หรือเพิ่นเอิ้นชื่ออะไรนะครับสะพานยังเพิ่นยังบ่ตั้งชื่อนะครับ ว้าวร่มเย็นดีนะครับอากาศเย็นดีมากๆนะครับสะพานพระรามเก้าไว้นะครับ รู้สึกว่านะครับสะพานตรงนี้หรือว่าสวนสาธารณะตรงนี้นะครับส่วนใหญ่ <laughs> ส่วนใหญ่ก็สิมีแต่ชาวไทยนะครับพาลูกพาหลานมาเล่น สวนสาธารณะนะครับ แต่บอกพี่เลี้ยงยังบ่เห็นต่างชาตินะครับ อ๋อชาวต่างชาติอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้องนี่ เพิ่นปูสาดไว้เล่น เพราะว่าช่วงนี้ฤดูฝนเพิ่นก็เลยได้ปูสาดนะครับ แต่ว่า แถวสวนเบญจนี่บ่อยากปูสาดนะครับนั่งเล่นได้เลยนี่พลังก็หลายครับพี่น้องโอ้ พลังอยู่ทางนี้นะครับ แต่สำคัญนะครับพี่น้องมาเบิ่งตรงนี้ครับ ว้าวสิได้วิวสวยๆงามๆจริงๆครับ สวยงามยามแลงครับพี่น้อง เห็นแล้วตกตะลึงนะครับ สร้างขึ้นมาได้ไงครับพี่น้องเบิ่งเบิ่ง ป๊อดอะไรจะขนาดนี้ สวยงามตามท้องเรื่องครับพี่น้องเสาตอม่อใหญ่มากๆนะครับ โอ้สุดอลังการครับแบบนี้ ป๊าดแต่รถคันใหญ่ๆก็ขึ้นไปได้ครับเบิ่งพุ่น ป๊าดแต่สวยงามจริงๆครับ ตรงนั้นนะครับก็สิเป็นนะครับตึก สำนักงานใหญ่ ธนาคารกสิกรไทยนะครับ หรือว่า เคแบงค์ นั่นแหละครับพี่น้องเบิ่ง โอ้พังนั่นก็สิเป็นพังวาดบูรณะนะครับเราสามารถมาชมวิวสวยๆตรงนี้ได้นะครับมองลงไปข้างล่างก็สิเห็น สะพานภูมิพลนะครับ ตรงข้างล่างนะครับ จากนี้ไปประมาณ สามกิโลเมตรนะครับ สามห้าห้ากิโลเมตรนี่แหละครับ ก็เห็นอีกสะพานนะครับแต่ว่าตรงนี้ป๊าดแต่สวยงามยามแลงจริงๆครับ แต่ว่ามื้อนี้ท้องฟ้าอาจสิ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแหน่จักหน่อยนะครับก็เห็น กว้างมากๆแม่น้ำเจ้าพระยาครับ สวยจริงครับพี่น้องสถานที่แห่งนี้ครับ บอกได้เลยว่าสุดยอดครับ กว้างมากๆครับพี่น้องหลายคนก็มาออกกำลังกายเดินเล่น สวนสาธารณะแห่งนี้ครับ ทางนั้นก็เต็มเลยนะครับ เดินแทบไม่ทั่วถึงนะครับพี่น้องเพราะว่าเยอะมากๆพื้นที่กว้างขวาง กว้างจริงครับไม่ได้มีแต่ชาวไทยครับพี่น้องพวก อาบังอินเดียก็เต็มนะครับมาเที่ยวสวนสาธารณะนะครับ ไม่ได้มีแต่ชาวไทยชาวต่างชาติก็เต็มนะครับพี่น้อง นี่คือชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับฝนตกนะครับ เงียบเงียบเงียบ ฝนก็เลยตก แต่ว่าตรงนั้นนะครับรถเยอะมากๆข้างบนสะพานนะครับพี่น้อง โอ้ ท้ายคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับบ่าวกิแหล่งก็พาพี่น้องมาอัปเดตมารีวิวให้ ได้รับชมส่ำนี้นะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่ง ได้ถ่ายทีมได้ถ่ายทำคลิปให้พี่น้องได้รับชมต่อไปนะครับ สำคัญนะครับพี่น้องสนับสนุนบ่าวกิแหล่งโดยการกดแชร์ออกไปท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ